สวัสดีครับผม ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Tree of Savior Neverland นะครับผมวันนี้ผมโอสุเอ๋ยนะฮะ ก็จะมาไกด์เล็กๆน้อยๆครับสำหรับการอัพสกิล Oracle นะครับของผมอาจจะไม่ได้แม่นยำหรืออะไร 100% นะครับ แต่ก็เป็นแนวทางที่ผมคิดว่า มันน่าจะเป็นประโยชน์ให้กับใครหลายๆคนนะครับ มาสู่ในแผนผังสกิลเลยนะครับผมก็จะแบ่งเป็น 3 แผนผังนะที่ผมทำไว้นะ นั่นคือ 1 แผนทำ damage ครับ อันนี้เอาไว้แบบตีบอสคนเดียว ลงหอคอยอาซี่คนเดียวอะไรประมาณนี้ครับผมหรือฟาร์มปกติ ในแผนผังนี้ผมจะไม่อัพสกิลที่เกี่ยวกับการ heal เลยนะครับ จะมุ่งเน้นไปแต่สกิล damage ล้วนๆล้วนๆเลย แล้วก็ทุกครั้งนะครับผมที่มีแต้มสกิลนะครับ พยายามอัพสกิลให้ตันก่อนนะครับ แล้วค่อยมาเชื่อมโยงไอ้สกิลเสริมที่หลัง เพราะว่าในการอัพแต่ละขั้นครับ มันค่อนข้างที่จะบวกพลังโจมตีเวทเราค่อนข้างเยอะพอสมควรนะครับนะฮะยกตัวอย่างเช่นนะเดี๋ยวผมรีกัน อัพขั้น1ปุ๊บเนี่ยมันจะเพิ่ม damage มา723ใช่ไหมแล้วถัดไปจะเพิ่มไป1,138โอเค แต่ละขั้นมันก็จะบวกพลังโจมตีเวทไปให้เราเพิ่มขึ้นด้วยในแต่ละขั้นครับ เป็นไปได้นะครับผมพยายาม อัพ ว่าสกิลที่เราใช้ให้ตันก่อน พอตันปุ๊บเราก็ค่อยมาสายต่อไปได้ เว้นแต่นะครับเว้นแต่ ไอสายต่อไปมันเชื่อมกับสกิลใดสกิลหนึ่ง อย่างเช่น ไอสกิลเถาวัลย์ใช่ไหมมันต้องอัพสายเพื่อมาเชื่อมให้กับไอ คุ้มกันชีวิตหรือสกิลโล่นะฮะเนี่ยผมใน นี่คือคร่าวๆนะ ผมก็เป็น damage นะ damage ผมก็จะอัพ สัมผัส ต้นไม้ศักดิ์สิทธิ์นะฮะตันแล้วก็ damage ฝั่ง damage ตันเลย แล้วก็ลงมาทางกู้ชีพ ก็เอาไปตันเลยเพื่อ เป็นขั้นถัดไปเพื่อมาอัพอันนี้ควบคุมอันเนี้ยไอ้หนามฟื้นคืนอีก18ให้ตันเลยฮะ แล้วก็เอาตรงนี้เผื่อเป็น stat จิตใจเพิ่ม damage เราเล็กๆน้อยๆฮะ45ครับจะมาตรงกลางนะครับใบไม้โปรยนะฮะ อัพอันนี้ตันเลยแล้วก็ลงมาเป็นฝั่ง damage ครับผมให้ตันเลยเพื่อให้ damage เราเยอะขึ้นนะแล้วก็เลเวลถัดไปมันก็จะมีดูดซับ HP ด้วยนะดูดเลือดเหรอก็ดีเหมือนกันครับ อ๋อก็จะเหมาะกับไอ้การ์ดที่มันเพิ่มการ ตีแล้วดูดเลือดนะครับอารมณ์ประมาณนั้นเลยไอ้ สกิลนี้นะใบไอ้แก้แค้นใบไม้โปรยเนี่ยต่อมาเถาวัลย์ผมอัพตันเลย แล้วก็มาฝั่ง damage ก็ตันเลยเหมือนกัน แล้วอัพถัดมาเป็นก็อันเนี้ยเป็นจิตใจเป็นคริลงมาเพื่อมาเป็นทางเชื่อมไปสู่ คุ้มกันชีวิตแล้วก็มาฝั่งแตกสลายครับ เมื่อเราอัพฝั่งนี้ใช่ไหม เราตีปุ๊บตีไปตีไปพอโล่จะแตก มันจะทำ damage เวทใส่นะครับ แล้วก็ไอ้โล่นั้นก็สามารถดูดซับ damage ด้วย 250% นะ แล้วก็โจมตีเวทอีก 22,496 นะครับ แล้วเอาลงมาเพิ่มจิตใจก็เพิ่ม พลังโจมตีให้เราเล็กๆน้อยๆฮะ ในฝั่ง damage ก็คร่าวๆประมาณนี้ฮะต่อมานะเป็นแผนรักษาแผนรักษาก็อารมณ์เหมือนฝั่ง damage เลยแต่ว่าผมจะเทไปทางรักษาหมดเลยเห็นไหมตืดตืดตืดให้อัพให้ตันทุกอย่างเลยแล้วก็พอมาเป็นฝั่งไอ้คุ้มกันภัยของก็มาฝั่งคุ้มกันไอ้กันคุ้มแทน นะครับ จะดูดซับ damage ได้ 1,000% นะฮะแล้วก็โจมตีเวทด้วยเมื่อโล่แตกอะประมาณนั้นครับก็ติดตามมาเลยหรือจะเอาไอ้หนึ่งแต้มเนี้ย reset ก็ได้ เพิ่มอัพเป็น cri ตัวนี้แทนก็ได้ เพราะว่าจะเอาไป combo กับไอ้ skill นี้ครับเนี่ยเมื่อ critical เนี่ย จะติด critical แล้วก็ heal แรงขึ้นด้วย เกมนี้ก็ skill ไม่ค่อยมีอะไรมากครับผมก็พยายามอัพทุก skill ให้เต็มก่อนแล้วค่อยมาอัพไอ้ skill ไอ้ stat เสริมอีกทีที่หลังได้ ต่อมาสู้ได้รักษาได้ก็อารมณ์เหมือนตะกี้เลยแต่ว่าผมจะแบ่งไป ส่วนใหญ่จะเน้น skill heal ที่เป็น หมู่ซะส่วนใหญ่นะเพื่อ จะได้ heal เพื่อนๆรอบๆด้วยอย่างเช่นเราอยากทำ damage ด้วยใช่ไหมเราก็เน้นให้ skill หมู่ skill เดี่ยวเนี่ย มาฝั่ง skill เดี่ยว แล้วก็ ใบไม้โปรยเอาไว้ heal เลือดตัวเองด้วย ดูดเลือด การอัพของ skill ของเกมนี้ก็คร่าวๆก็แทบไม่ค่อยมีอะไรแตกต่างกันมากครับ มันแค่โยกจากฝั่งซ้ายมาฝั่งขวาฝั่งขวามาฝั่งซ้าย หรือไม่ก็แบ่ง skill เฉยๆ ประมาณนี้ฮะ ต่อมานะครับจะมาพูดถึง stat ที่ผมว่า ค่อนข้างสำคัญนะครับ ผมจะไม่นับพวก stat พื้นฐานนะครับแต่พื้นฐานพวก stat STA พลังปัญญาจิตใจอะไรนะ มันอยากจะเป็นกลยุทธ์ครับ นี่ฮะ ว่าเราจะเน้นมุ่งเน้นดีกว่าว่าเราจะมุ่งเน้นไปเอา stat อันไหนบ้าง อย่างผมตอนเนี้ย ผมอะ ดันไปใส่การ์ดที่ต้านทาน cri ค่อนข้างสูงเห็นไหม cri 8,788 ถามว่ามันสำคัญไหมสำคัญนะเพราะว่า บอสในเกมเนี้ยมัน skill แล้วติด cri ด้วยผมก็เลย เอามาใส่แต่ใส่ล้นไป ทำให้ตัวผมบางครับ เพราะว่า ค่าบล็อกผมหายเห็นปะ ค่าบล็อกมันคือสามารถลด damage ในการได้ที่เราได้รับด้วยนะ 30% ก็ถือว่าเยอะพอสมควรนะ แล้วก็ต้องเฉลี่ยมาที่คีย์ด้วย เท่าที่ผมไปศึกษามานะครับ จากพวกหัวพวกต่างๆนะครับ เขาจะเน้นคีย์เป็นอันดับแรกนะ คีย์เป็นอันดับแรก อันดับ2ก็จะเป็นแม่นยำ อันดับ3ก็จะเป็นบล็อก คร่าวๆประมาณนี้นะฮะ แล้วก็ถัดมานะครับเป็น stat ที่ค่อนข้างหายากนะครับ อันดับ1นะฮะที่แนะนำนะครับ ความเร็วสูง อันนี้มันสามารถ ทำให้เรา skill ได้ไวขึ้นนะครับ ไวขึ้นดีมากๆเลย ถัดมา อันนี้อาจจะแบ่งเป็น3สายนะ เท่าที่ผม สังเกตมานะ จะเป็น1กระแสครับ เอาไว้วิ่งหนี ได้เพราะว่ายิ่งกระแสเยอะก็จะเพิ่มความเคลื่อนที่ให้กับตัวละครเราด้วยเห็นไหม แล้วก็ อวยพรครับอวยพรนั่นคือ เมื่อเราติดสถานะทางด้านลบครับ อย่างเช่น ใบ้ ติด slow ติด stun อย่างเงี้ย มาทำให้เราได้รับ stun อะไรได้น้อยลงฮะอย่างเช่นเราโดน1วิ ง่ายๆเลยเราโดน1วิ เมื่อเรามีอันเนี้ยเยอะๆใช่ไหม เราอาจจะลดมาเป็น 0.5 วิอะไรประมาณนี้ครับ แล้วก็ถัดมาครับบล็อก damage บล็อกลด damage นะ นี่ผมก็ว่าดีสุดๆเลย แต่ว่าค่อนข้างหายากมากๆเลยนะ เพราะผมก็ยังหาไม่ได้เลย แล้วก็อื่นๆในตอนนี้ผมมุ่งเน้นอยากได้ damage damage ที่ได้รับจากบอสลดลง เพราะว่าช่วงหลังๆนี่ ค่อนข้างบอส skill หมู่ค่อนข้างแรงมากๆทำให้ผมยืนไม่ได้ ยกตัวอย่างเช่น กิจกรรม อันนี้ arena ห้วงนรกเนี่ยชั้น7เนี่ย เห็นเขาบอกว่าต้องเลือด 750,000 ขึ้นใช่ไหมถึงจะยืนได้ แล้วตอนนี้ผมได้เลยมีแค่ 680,000 มันมีครั้งหนึ่งผมเคยยืนได้แต่ครั้งนี้ผมยืนไม่ได้แล้วเพราะว่าเลือดผมน้อยเกินไปมั้งเขาบอกว่าต้องเลือดประมาณ 780,000 เอ้ย 700,000 750,000ถึงประมาณเนี้ยเพราะว่ายิ่งเวลโลกอัพอะมอนก็จะยิ่งโหดขึ้นในดันนั้นนะ มันเลยทำให้ผมไม่สามารถลงดันนี้ได้ ผมรู้สึกเศร้าใจมาก เพราะว่าค่าอันนั้นด้วยค่าพลังดีไวผมค่อนข้างต่ำอยู่ประมาณ 700,000 นิดๆแต่แสน 700,000 มานั้นนะ ถ้ากินบัฟหมดนะครับผมนี่ก็เป็นการแนะนำ แนวทางเล็กๆน้อยๆนะฮะอาจจะไม่ได้เก่งมากเพราะว่าผม ค่อนข้างที่จะไม่ได้มีงบประมาณในการเติมอะไรมากมายนะฮะก็ผมแนะนำสำหรับสายที่งบน้อยหรือสายฟรีนะครับเป็นแนวทางในการอัพ skill ต่อไปได้นะครับถ้าผมก่อนจากกันก็อย่าลืมฝากกด Subscribe กดไลค์กดแชร์คลิปนี้ด้วยนะครับเพื่อให้ไปถึง 1,000 Subscribe นะครับเพราะว่าผมตั้งเป้าไว้ประมาณนี้ฮะขอบคุณทุกคนนะครับผมไว้เจอกันครับ บ๊ายบาย